ผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับบุคลากรด่านสุดท้าย เรารู้จักกับบุคลากรด่านหน้าแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอคุณพยาบาลเวรเปรหรือใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องและดูแลผู้ป่วยโควิด-19 แต่บุคลากรด่านสุดท้ายเนี่ยเราแทบจะไม่รู้จักเลยน้อยมากก็คืออาชีพสัปเหร่อเนี่ยแหละครับนะเขาชื่อคุณลุงต๋อยนะฮะหรือนายเสกสรรเนื่องน้อยนะครับตรงนี้เนี่ยคุณลุงเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็อึดอั้นตันใจนะสัปเหร่อเนี่ยไม่ได้รับวัคซีนเลยและที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำอะไรกันอยู่บริหารผิดพลาดอะไรคุณก็โยนลงมาที่สัปเหร่อไม่ว่าจะเป็นผู้เสียชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่คุณรู้ไหมว่าการเสียชีวิตจากโควิด-19 เนี่ยมันเดียวดายขนาดไหนทั้งนี้ลุงต๋อยยังฝากถึงรัฐบาลด้วยนะยกตัวอย่างเคสอาหลานเนี่ยโดยระบุว่าตนเองเนี่ยเดินเรื่องคนติดโควิดอายุ 70 ปีเนี่ยเอาไปส่งโรงพยาบาลสนามคุณแต่โรงพยาบาลสนามเนี่ยส่งกลับมาอีกบอกโรงพยาบาลเขาไม่รับนะเขามีกันอยู่แค่2คนเองเป็นคุณอากับคุณหลานหลานตอนนี้ก็โคม่าตอนนี้เขาอยู่บ้านคนเดียวยังไม่มีโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ไล่ให้ไปใช้บัตร30 บาทสิทำไมชั่วโมงเนี้ยต้องรอต้องใช้30 บาททำไมต้องไล่เขาไปนอกจากนี้ลุงต๋อยยังเล่าถึงอีกว่ากรณีอาม่าแก่ๆคนนึงเนี่ยไม่ได้ติดเชื้อโควิด-19 แต่อย่างใดนะแต่ลูกหลานเนี่ยไม่กล้าเข้ามาดูแกอดข้าวมา 4-5 วันแล้วเนี่ยทุกวันนี้ต้องเอาข้าวไปข้าววัดไปให้แกทานนะแกเดินไม่ได้แล้วตอนนี้รัฐบาลทำอะไรกันอยู่เวลาม็อบเนี่ยเอาตำรวจไปทีเนี่ย 3-4 พันคนเนี่ยเอาไปได้เอาไปเป็นพันๆคนก็เอาไปได้คนป่วยตามบ้านเนี่ยทำไมไม่ไปดูคุณต้องแก้ไขสิตำรวจไม่มีชุด PPE หรอถ้าตำรวจกลัวเนี่ยมาเอาชุด PPE ที่ลุงต๋อยก็ได้ลุงต๋อยบอกอย่างนี้นะฮะลุงต๋อยยังบอกอีกว่าเวลาม็อบเนี่ยไปบ้านนายกเนี่ยก็ยกตำรวจไปที 3-4 กองร้อยแต่เวลาผู้ป่วยตามบ้านเนี่ยทำไมไม่เอาไปรับเขาล่ะคุณทำผิดพลาดทุกอย่างแต่คุณก็ไม่แก้ปัญหาอะไรเลยลุงต๋อยเนี่ยฮุกประโยคเด็ดเลยสุดท้ายเลยนะฮะก็บอกเอาอย่างนี้ก็ได้คุณเนี่ยลาออกไปผมไปเป็นนายกให้ผมมีความคิดมีหัวสมองผมคิดได้ผมแก้ไขได้ถ้าผมมีคำสั่งนะแต่คุณน่ะมีคำสั่งได้นะฮะแต่คุณทำอะไรไม่ได้เลยคุณจะเอาชีวิตประชาชนมาล้อเล่นประชาชนไม่ใช่เครื่องมือของคุณนะลุงต๋อยระบุอย่างนี้คุณเห็นด้วยไหมที่จะให้ลุงต๋อยไปเป็นนายกแทนลุงตู่ผมก็รู้สึกว่าก็ดีนะดีกว่าเปลี่ยนบ้างคนที่มีความคิดก็ดีคือจริงๆอ่ะความคิดตรงนี้มันมาจากจิตใจข้างในที่มีความเป็นมนุษย์ความเป็นคนณวันนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นนายกเลยนะ7 วันแล้วยังไม่เห็นภาพเคลื่อนไหวของนายกเลยอยู่แห่งหนใดก็ไม่รู้ท่านนายกเนี่ยจริงๆอ่ะต้องเปิดใจบ้างใส่ชุด PPE เนี่ยลงมาดูประชาชนบ้างไหนบอกว่ารักประชาชนไงไหนบอกว่ารักชาติไงลงมาดูคนเจ็บคนป่วยดูความทุกข์ความยากของเขาหน่อยว่าหลังจากที่ล็อกดาวน์ไปแล้วเนี่ยแล้วเงินเยียวยาเนี่ยมันแทบจะไม่ได้ดูหน่อยว่าเขาสุขทุกข์ยังไงสุขก็ยินดีกับเขาแต่ถ้าทุกข์เนี่ยคุณต้องรีบไปดูแลนะในฐานะนายกขอบคุณครับ